Five, seven, and eight. No matter with the banners, man, we don't appreciate.
Breaking, no, breaking really, breaking all no, no, no,
สวัสดีครับ อ่า ต้อนรับเข้าสู่รายการแผ่นไหนดีนะครับ อี พี สอง นะครับ ก็เริ่มต้น อี พี แรกด้วยการไม่มีสคริปต์อะไรนะ ส่วน อี พี สอง นี้ก็ไม่ยังไม่มีสคริปต์อะไรนะครับผม ก็เรียวๆเลยนะ ผมไม่ชอบเขียนสคริปต์อะไรมากมายนะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็จะมีช่วง dead air บ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบดิบๆไปเลยนะ ก็ อี พี นี้ก็จะมาแนะนำหรือคุยหรืออะไรสักนิดนึงเกี่ยวกับวงไทยวงหนึ่งนะครับ อ่า เป็นวงแนว Alternative Rock หรือ Indie Rock หรือ อ่า Variety Rock อะไรแล้วแต่นะครับ อ่า นั่นก็คือวง Paradox นั่นเองนะครับผม ก็ อ่า วงนี้เป็นวงที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ จริงๆก็ไม่เชิงเด็กก็เป็นช่วงวัยรุ่นด้วยนะฮะ เพราะว่าช่วงที่ Paradox ออกอัลบั้มอะผมก็โตเป็นวัยรุ่นแล้ว เกินกว่าที่จะเป็นเด็กแล้ว ก็ยังไม่ได้ซื้ออัลบั้มของ Paradox นะ ในตอนนั้นก็มีอัลบั้มแรกที่ผมซื้อของ Paradox นะ ไม่ใช่เทปด้วยนะ เทปเนี่ยผมฟังมาจากพี่ชายนะครับ ฟังมาจากพี่ชาย อ่า น่าจะเป็นอัลบั้ม Summer มั้งจำไม่ผิดนะ และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสได้ซื้อเป็นของตัวเองสักทีนะ กับอัลบั้ม อ่า อัลบั้ม X นะ อัลบั้ม X เป็นอัลบั้มในช่วงปี สองพันหก มั้ง อ่า ประมาณนั้นครับ เป็นช่วงปี สองพันหก เอ่อ เป็นอัลบั้มแรกที่ผมมีนะฮะ เป็นแผ่น ซี ดี ด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็หลังจากนั้นก็ตามซื้อมาตลอดครับ แล้วก็ตามหาอัลบั้มเก่านะ ซึ่งแน่นอนเป็นมือสองแน่นอนครับ ตั้งแต่ อ่า อัลบั้ม Summer อ่า อัลบั้ม On the Rainbow อัลบั้ม Freestyle พวกนี้นะ ที่ผมได้มาเป็น ซี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เป็นมือสองนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นมือหนึ่งที่ไล่ตามซื้อมาตั้งแต่อัลบั้ม X ก็มี Daydreamer แล้วก็ Before Sunrise After Sunset เป็นอัลบั้มเต็มทั้งหมดเลยนะ ส่วนอัลบั้ม อี พี หรืออัลบั้มใต้ดินเนี่ยผมไม่ได้ตามเลยนะฮะ ไม่ได้ตามเลยทั้งพวกแมลงวันสเปน พวกแค้นผีนรกอะไรพวกนี้ Paradox Paradox and Friends อะไรพวกนี้ ผมไม่ได้ตามเลย แล้วก็ไม่มีแผ่นด้วย ซึ่งนับตามสตูดิโอจริงๆอ่ะ ผมมีเกือบครบทุกอัลบั้มเลยนะ ขาดอัลบั้มแรกอัลบั้มเดียวที่ยังไม่ได้อยู่แกรมมี่นะครับ อ่า ซึ่งนั่นก็คืออัลบั้ม Lunatic Planet นะครับ เป็นอัลบั้มที่แผ่น ซี ดี มือสองหายากมาก แล้วก็แพงด้วยนะ แล้วก็แพงด้วย จนประจวบเหมาะเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนนะ สองถึงสาม ปีก่อน อ่า อัลบั้มเนี้ยได้ถูกนำมา reissue ใหม่นะครับ เรียกว่า reissue ใหม่ ไม่น่าจะเป็น remaster นะ ก็ เป็นรูปแบบแผ่นเสียงนะครับ หรือไวนิลเองนะฮะหรือ แอล พี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมเริ่มสะสมแผ่นเสียงแล้วด้วยนะ เมื่อประมาณ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อ่าแผ่นนี้ผมได้มาเมื่อปีถึงสองปีก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็หลังจากออกอัลบั้มมาปีสองปีนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละผมได้มาเป็นแผ่นเสียงนะครับ เป็นแผ่นเสียงนี่นะฮะ นี่นะครับ Paradox Lunatic Planet นะครับ อัลบั้มแรก อัลบั้มเต็มแรกของ Paradox เลยนะ ไม่นับรวม อี พี ไม่นับรวม อ่าอัลบั้มแบบใต้ดินหรืออัลบั้ม mix รวมฮิตหรืออัลบั้มแบบอ่าอะคูสติกอะไรพวกนี้ไม่นับเลยนะครับ นี่คืออัลบั้มแรกเลยนะของ Paradox นะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ผมชอบของการทำ artwork ของแผ่นเสียงเนี่ย เป็น artwork แบบว่ากระดาษ art ด้านนะครับ แต่ว่าทำ art มันในจุดต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยตรงตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวเอเลี่ยนหรือว่าตัวหนังสือพวกนี้จะอ่าจะพิมพ์ด้วยกระดาษ art มันนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นกระดาษ art ด้านนะครับผม ถ้าใครเรียนพวกศิลปะมาหรือทำงานอุตสาหกรรมการพิมพ์มาจะทราบดีว่า art มัน art ด้านเป็นยังไงนะ นี่นะ ตรงตรงเนี้ยอ่าตรงเอเลี่ยนเนี่ยลายเส้นเนี่ยก็จะเป็น art มันนะครับผมตัวหนังสือก็ art มันนะ ลายชื่อเพลงก็ art มันหมดเลย เป็นแบบนูนขึ้นมานิดนึงนะฮะ จับแล้วรู้สึกได้นะครับผม ก็ผมชอบตรงจุดนี้นะครับ ชอบอีกจุดหนึ่งก็คือสันปกนะฮะ สันปก วงไทยอ่ะส่วนมากจะไม่มีสันปก จริงๆมีสันปกแต่ว่าไม่มีสันปกแบบว่าเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะ จะสังเกตได้จากแผ่นวงไทยในสมัยก่อนจะแบบไม่มีเรื่องราวตรงสันปกเลยนะครับแต่วงสากลวงฝรั่งในสมัยก่อนจะมีเขียนเขียนรหัส ไอ ดี เขียนชื่อวงชื่ออัลบั้ม made in อะไรหรืออยู่ค่ายไหนมันจะอยู่ตรงสันปกเลยนะ ส่วนแผ่นเนี้ยก็มีนะแต่มีไม่เยอะนะครับ มีแค่มีแค่ชื่อวงกับชื่ออัลบั้มนะครับ นิดหน่อยจางๆนะครับ จางๆ ก็ยังถือว่ามีนะครับผมก็ชอบตรงจุดนี้นะฮะและอีกชอบอีกจุดหนึ่งนะครับ ในการผลิตอัลบั้มที่เป็นแผ่นเสียงขึ้นมาในอัลบั้มนี้ก็คือนี่นะครับทำเป็น Picture Disc ด้วยนะฮะนี่นะครับ ไม่ใช่แผ่นดำหรือแผ่น splash หรือแผ่นสีอะไรนะ เป็นแผ่น Picture Disc เลยนะฮะนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นหน้าอัลบั้มฝั่งหนึ่งเป็นหลังปกอัลบั้มนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ ก็คือเห็นแล้วชอบเลยนะ เห็นแล้วชอบเลย ซึ่งเป็น Picture Disc แผ่นที่สองที่ผมมีนะครับ แผ่นที่สองที่ผมมีนะครับแผ่นแรกที่ผมมีก็คือวง Heavy Metal ที่ชื่อว่า Wasted นะครับ ซึ่งปัจจุบันนักร้องนำ Wasted ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม นี่นะฮะเป็นแผ่นที่สองที่ผมมีเป็น Picture Disc นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่แทบทั้งหมดมีเป็นแผ่นดำนะ แล้วก็แผ่นสีไม่มีเลยนะผมไม่ค่อยเล่นแผ่นสีนะครับผม แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า ไม่ไม่ไม่ตรงจังหวะที่จะซื้อหรือเปล่าก็เลยไม่มีแผ่นสีเลยมีแต่แผ่นดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำให้การสะสม วงอาราดอก <laughs> วงอาราดอกวงพาราดอก <laughs> แหมวงอาราดอกวงพาราดอกที่เป็นอัลบั้มเต็มแบบเป็นเป็นทางการนะครับของผม จบครบสมบูรณ์แล้วนะครับตั้งแต่ Lunatic Planet เลยนะครับผมแล้วก็ไล่ไปถึง Summer on the Rainbow Freestyle อัลบั้ม X สิบปี After อัลบั้ม Daydreamer แล้วก็ Before Sunrise After Sunset ที่ออกไปเมื่อหกปีก่อนนะครับเป็นอัลบั้มล่าสุดก็ครบแล้วนะฮะก็สมใจอยากแล้วนะครับผม ก็ โหแผ่นนี้ก็แพงกว่า ไม่ได้เรียกว่าแพงกว่าราคาพอๆกับซีดีมือสองเลยนะครับผมก็ผมก็เลือกนี่เลือกมือถึงเลือกมือหนึ่งดีกว่าประมาณนี้นะครับ ก็ได้สมใจอยากแล้วก็ ส่วนเพลงในชุดเนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะไล่เลยนะมีเพลงไก่มีโรตีที่รักมีนักมายากลมีแกงเผ็ดเป็ดย่างลาลาลาอ่าแล้วก็ย้ายไปหน้า บี นะครับก็จะมีอีกสี่เพลงก็คือเพ้ออยากเสือใบแล้วก็ห้ามดื่มรักมิงนะฮะก็มีเก้าเพลงทั้งอัลบั้มนะครับ ชุดนี้ออกในนามของค่ายโอ๊คคุณแล้วก็เมไลนะ ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นค่าย original ของทางอัลบั้มนี้เลยหรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้นะครับเพราะว่าแผ่นซีดีผมไม่มีเทปผมก็ไม่มีนะฮะก็ ออกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเมื่อ สามปีก่อน เมื่อสามปีก่อนใช่ครับผมก็ ยังไงล่ะ ก็เท่านี้นะก็ ไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วนะ <laughs> ก็ทำ อี พี มาเอาไว้คลายเหงาส่วนตัวแล้วก็เผื่อ ท่านใด ยังสนใจหรืออยากจะติดตามอยู่เรื่อยๆนะก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้นะครับผม เอ่อ เรื่องแผ่นเสียงเนี่ยก็เริ่มบูมขึ้นมานะครับเริ่มบูมขึ้นมา หลังจากทางค่ายใหญ่ๆอย่างแกรมมี่ไออะไรพวกนี้ทำแผ่นเสียงออกมา เอาอัลบั้มเก่าๆเนี่ยทำแผ่นเสียงกลับมาขายใหม่เพื่อสนองตัณหา คนนักเล่นไม่ใช่คนนักเล่นนักเล่นแผ่นเสียงนะ ก็อาจจะรวมผมเข้าไปด้วยก็ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ผมก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าผมซื้อแผ่นเสียงเป็นหลักแล้วนะครับผมซื้อแผ่นเสียงเป็นหลักแล้วแล้วก็ ผมพยายามจะหาแผ่นเสียงที่ เป็นอัลบั้มที่ผมมีซีดีอยู่นะพอมีพอได้แผ่นเสียงในอัลบั้มนั้นมาแล้วอ่ะผมก็กะว่าจะขายซีดีอัลบั้มนั้นทิ้งเลย คือจะเก็บแต่แผ่นเสียงเลยประมาณนั้นนะครับ ก็เลือกทางใดทางหนึ่งนะเพราะว่าจะเลือกทั้งสองทางไม่ไหวแน่นะซีดีก็เอาแผ่นเสียงก็เอา <laughs> ไม่เอาไม่ไหวแน่เลยก็เลือกแผ่นเสียงดีกว่านะเพราะว่า มันรู้สึกแบบว่า อลังการงานสร้างดีนะครับรู้สึกว้าวนะจับแล้วแบบโอ้รู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยนะ อ่า ซึ่งประจวบเหมาะกับเสื้อที่ผมใส่เลยนะครับนี่นะ Download is Killing Record Store นะ <laughs> คือเป็นเสื้อเหน็บแนมอ่าแอปพลิเคชันดาวน์โหลดพวกนี้นะว่ากำลังมาฆ่าร้านขายเทปขายซีดีขายแผ่นเสียงนะจริงๆก็ ก็จริงนะเพราะว่าร้าน ขายเพลงต่างๆที่เคยมีตัวตนเริ่มจางหายไปหลายร้านแล้วนะครับเอ่อ โหไล่แต่อะไรอ่ะ พูดถึงร้านเพลงเลยแล้วกัน ร้านเพลงมีอยู่ร้านหนึ่งที่ผมซื้อประจำเลยในตอนเป็นวัยรุ่นนะช่วง สิบเก้า ยี่สิบ จะเป็นร้านเพลงแถว บิ๊กซี บิ๊กซีรามคำแหงนะครับแถวซอยยี่สิบสี่มั้งยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดผมไม่แน่ใจ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีแล้วก็เยื้องๆไป ตรง ป้ายรถเมล์อาจจะมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นพี่ชายคนหนึ่งผมก็ไปได้แผ่นร้านนี้บ่อยนะแผ่นร้านนี้บ่อยแล้วก็ อีกร้านหนึ่งที่หายไปเลยนะก็คือไม้ปั่นหูนะฮะที่ อิมสำโรงนะครับหรือว่าอิมพีเรียลสำโรงนั่นเองผมก็เคยไปแต่ไม่ได้ไปบ่อยนะที่นั่นแต่เคยไปไปได้ อัลบั้มวงไทยหรืออะไรต่างๆนานาอยู่หลายแผ่นอยู่เหมือนกันนะหลายแผ่นอยู่เหมือนกันก็ไปได้ที่ร้านไม้ปั่นหูและตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับผม อีกร้านหนึ่งก็คือร้าน Hall of Fame อ่าซึ่ง Hall of Fame ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนแล้วนะแต่เมื่อก่อนมีอยู่หลายสาขานะทั้ง เดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ ที่ผมไปบ่อยๆเลยก็คือสาขาแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับน่าจะเป็นสาขาแรกๆเลยนะครับที่ Hall of Fame ได้ก่อตัวขึ้นนะครับ อีกร้านหนึ่งร้านเจได ร้านขายเพลง ชั้นสูงๆหน่อยที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก่อนที่จะ เปลี่ยนมาเป็น Hall of Fame นั่นแหละครับ น่าจะใช่นะก่อนจะเป็น Hall of Fame ก็จะเป็นร้านเจไดนะมันชื่อร้านเจไดเลยนะครับ ก็รู้จักกับคนขายท่านหนึ่งนะก็คุยกันถูกคอแนะนำกันดีเหลือเกินนะจนผมเสียเงินไปเยอะเหมือนกันนะกับร้านเจไดนะครับ อีกร้านหนึ่งก็พูดไม่พูดถึงไม่ได้ก็ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเลยตรงซอยแฮปปี้แลนด์ก็ร้านของพี่เมย์นะครับเมนูเพลงนะครับซึ่งร้านเนี้ยก็ เพิ่งปิดตัวลงนะครับแต่ไปเปิดที่ ที่ราชบุรีซึ่งเป็นบ้านพักส่วนตัวของครอบครัวพี่เมย์เขานะครับก็ เปิด ก็เป็นบ้านเลยนะแต่ก็ทำแบบ ทำให้หน้าตาเหมือนร้านอีกครั้งหนึ่งครับก็เหมือนดื่มด่ำบรรยากาศที่จากมานะครับให้เหมือนแบบว่ายังไม่ได้ปิดร้านไปนะครับก็เห็นยังเห็นมี ลูกค้า แวะเวียนไปที่ราชบุรีอยู่บ่อยๆนะครับแต่ผมคงไม่ได้มีโอกาสไปอยู่ไกลนะแล้วก็ไม่ไม่มีเวลาไปด้วยนะก็อาจจะใช้งานบริการในการสนับสนุนทางออนไลน์เอานะครับซึ่งร้านพี่เมย์เนี่ย ผมเคยเอาอัลบั้มผมไปขายด้วยนะไม่ใช่อัลบั้มของผมเป็นผมที่เคยเคยเปิดค่ายเพลงนะชื่ออันดับหนึ่งเรคคอร์ด <laughs> เป็นอัลบั้มรวมเพลง จากวง มีไหมเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ ขอค้นหน่อย อ่านี่เจอนะ นี่นะครับนี่ยังเป็นมือหนึ่งเลยนะครับผม เป็น เป็นอัลบั้มที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็เป็นการสร้างค่ายเพลงของผมขึ้นมาเลยนะครับเป็นอ่าโปรเจกต์แรกเลยเป็นอัลบั้ม compilation รวมรวมวงดนตรีสาย metalcore หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับและเป็นวงดนตรีที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือพวกไทยลาว เวียดนามกัมกัมพูชาไม่มีนะมีพม่ามีสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับผมนี่มือหนึ่งเลยนะถ้าใครสนใจติดต่อได้นะติดต่อได้นะครับชื่ออัลบั้มว่า Friendship Southeast Asia นะครับ Friendship Southeast Asia นะก็จะมีวง อ่าประมาณ อ่าโอ้ยสิบวงสิบกว่าวงนะสิบสิบกว่าวงเลยนะครับผมเป็นแผ่นโปรนะครับเป็นแผ่น High Quality เลยนะครับไม่ได้เป็นแผ่นไม่ได้เป็นแผ่น light นะครับผมก็มีโอบิด้วยนะฮะนี่มีโอบิด้วยส่วนหน้าปกเนี่ยผมจ้างพี่พี่ลัก ออกแบบให้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้คุยกับแกนานแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะเห็นล่าสุดแกเข้าโรงพยาบาลก็เอาใจช่วยให้แกสุขภาพดีขึ้นนะครับ อ่าอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะติดต่อมาก็อ่า เอาไปห้าสิบบาทห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะไม่รวมส่งรวมส่งก็ประมาณแปดสิบบาทนะแปดสิบบาท ขอสามสิบบาทค่าเดินทางค่าน้ำมันค่ากล่องอะไรพวกนี้แล้วกันนะ อย่าอย่าขอราคาส่งจริงราคาส่งจริงเกินสามสิบบาทนะ <laughs> อย่าขอนะเอาประมาณนี้แล้วกัน ห้าสิบบาทต่อแผ่นแล้วก็สามสิบบาท ตลอดสายนะไม่ว่าจะสั่งกี่แผ่นก็สามสิบบาทแล้วกัน <laughs> อ่ะ โอเค ขายของไปในตัวถึงไหนแล้วถึงร้านเมนูเพลงนะต่อไปเป็นเอ่อ ร้าน ที่ผมเคยไป แล้วปิดตัวลง โอ้ นึกยากนะ ที่เมื่อไม่กี่ปีก่อนก็เป็นร้านของพี่บอยนะที่อ่าอยู่ รถไฟใต้ดิน อะไรอ่ะไอตรงจตุจักรครับ ร้านนั้นก็ ไอพวก อะไรต่างๆที่ ดูแลแล้วดูแลเรื่องร้านค้าก็มีปัญหากับพี่บอย <laughs> เรื่องเอาเอาศพไปแขวนหน้าร้านนะครับก็มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนี้พี่บอยก็ปิดร้านไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้สอบถามนะว่าตอนนี้ไปเปิดร้านใหม่ที่ไหนหรือเปล่าหรือว่าขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเป็นสายเมทัลโดยตรงเลยนะสำหรับร้านพี่บอยอ่าอีกร้านหนึ่งร้านพี่เป๊กนะพี่เป๊ก Metal Quest ที่อยู่พาราเดียมนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่เป๊กยังเปิดอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ที่พาราเดียมนะอ่าเป็นร้านเมทัลแบบสาย power metal ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกร้านหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่ายังปิดหรือเปิดอยู่นะก็ไปลองสอบถามดูผมก็ยังไม่ได้สอบถามแกนะว่า ยังอยู่ไหม <laughs> ร้าน Metal Quest ที่พาราตึกอ่าพาราเดียมประตูน้ำนะครับตรงประตูน้ำในโซนนั้นก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็ร้านของพี่เหน่งไม่ใช่พี่เหน่งวันเซเว่นนะ <laughs> พี่เหน่งอ่า ร้านอยู่ โรงแรมอะไรสักอย่างผมจำชื่อละโรงแรมไม่ได้ อยู่ชั้นล่างๆติดติดแมคโดนัลด์หรือ เค เอฟ ซี นี่แหละ อ่าโซนไปแถวราชปรารถนะครับ ตรงนั้นนะครับอ่าประมาณนั้นแหละ อ่า ก็ร้านนี้ก็ยังอยู่นะครับร้านยังอยู่แล้วก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมไปฝากขายแผ่นที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะ อีกร้านหนึ่งนะ อ่า ร้านของพี่อะไรอ่ะ อ่าโอ้โหลืมชื่อ ล่าสุดเนี่ย แกไปเปิดที่ตึกอะไรไม่รู้เงียบๆตรงตรงแยกหัวลำโพงนะตรงแยกหัวลำโพงแล้วก็แถวโรงเรียนโรงเรียนสตรีล้วนอ่ะแถวๆนั้นอ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปเยาวราชเข้าไปวงเวียนยี่สิบสองครับ ก็ยังไม่ไม่รู้ว่ายังปิดตัวไปหรือยังนะครับผมนั่นแหละครับ อีกร้านหนึ่ง อ่ เดี๋ยวไล่เรียงล่าสุด ร้านนี้ผมไม่ได้ไปนานมากนะแต่ยังอยู่นะครับคือสองร้าน ชื่อเดียวกันแต่สองร้านก็ Heaven and Heaven and Hell นะครับ ก็เป็นร้านของ พี่เสริมศักดิ์นะเรียกชื่อจริงเลยนะ <laughs> ร้านนี้จะเน้นแผ่นเสียงซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะแวะไปเยี่ยมนะไม่ได้ไปเยี่ยมนานนะเป็นกี่ปีแล้วไม่รู้ เอ่อล่าสุดก็หลายปีที่ไปนั่งกินส้มตำกันนะ <laughs> อีกร้านหนึ่งก็ยังอยู่ในซอยจตุจักรที่เดิมนะครับร้านของพี่นานะฮะซึ่งพี่นาเนี่ย ผมรู้จักแก ตั้งแต่พี่นา ขายอยู่ที่ร้านเดิมนะไอ้ Music One อะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่เมเจอร์เอกมัยนะนั่นแหละครับโหนานมากเลยนะรู้จักแก ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆที่ร้าน Music One ผมจำชื่อร้านไม่ได้นะใช่ Music One หรือเปล่าจำไม่ผิด ที่อ่า เมเจอร์เอกมัย ปิดตัวลงไปแล้วก็ทำให้พี่นาน่ะต้อง มาเปิดร้านที่อ่าที่เนี่ยครับไอ้จตุจักรนะซอยอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้ไปไปถูกแต่จำซอยไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้แต่ไปไปถูกนะครับก็ประมาณนี้นะเออจะมีร้านอื่นอีกไหมผมขอนึกก่อนนะ ผมขอนึกก่อนว่ามีร้านขายเพลงที่ไหนยังปิดไอ้ที่ไหนยังเปิดตัวอยู่และปิดตัวไปแล้วนะครับ ก็เท่าที่ทราบมาก็ประมาณนี้นะไม่ใช่เท่าที่ทราบมาเท่าที่ไปสัมผัสมานะครับเอ่อ ก็ตอนนี้ Cap Store นะ น่าจะเหลือร้านเดียวแล้วนะครับ เอ่ออยู่ตรงถนนศรีนครินทร์นะครับอ่าซอยห้าสิบสองหรือห้าสิบสี่นี่แหละครับตรงช่วงสี่แยก สี่แยกศรีนครินทร์อุดมสุขนะฮะ ตรงช่วงสี่แยกศรีนครินทร์อุดมสุขนะครับหรือตรงรถไฟฟ้าศรีอุดมนั่นเองนะครับผมซอยที่อ่าใกล้ๆกับสถานีตำรวจนะครับ ไม่แน่ใจว่าซอยเดียวกันหรือเปล่านะ ก็ผมก็ได้แวะเวียนไปบ้างนะครับไม่บ่อยนะครับแต่ไปบ้างนะครับไปแล้วก็เสียเงินอยู่เรื่อยๆนะ <laughs> ก็เหลืออยู่ร้านเดียวแล้วนะครับตอนนั้น ก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่ Fortune Tower มั้งแล้วก็อยู่ที่อ่า Paradise เอ๊ะไม่แน่ใจว่า Paradise หรือเปล่า อ่าน่าใช่ใช่ Paradise ครับ แต่ซีคอนผมไม่แน่ใจว่า Cap Store เคยมีหรือเปล่านะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับอีกร้านหนึ่งคือร้านของลุง ลุงท่านหนึ่งนะครับอ่าวงอ่าไม่ใช่วงชื่ออะไรอะไดฮาร์ดอะไรสักอย่างนะก็อยู่ตรงศรีนครินทร์นะอยู่ร้านอยู่ตรงข้ามไอ้นี่เลยนะอยู่ตรงข้ามพาราไดซ์เลยนะครับพาราไดซ์ศรีนครินทร์นะครับผมอ่าเป็นร้านขายแผ่นเสียงล้วนๆเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นแผ่นเสียงมือหนึ่งมือสองนะครับก็หลากหลายนะครับก็ลองไปดูได้นะยังร้านยังอยู่นะครับร้านยังอยู่หน้าร้านจะเป็นร้านขายกาแฟนะครับอ่าอีกร้านหนึ่งผมไม่เคยไปแต่ได้ยินชื่อมาก็คือ อ่าร้านโอ้จำชื่อไม่ได้นะแต่เป็นร้านที่อยู่หลังพาราไดซ์นะอยู่ซอย ซอยอะไรสักอย่างอยู่หลังพาราไดซ์อะครับ อ่าซอยพีพรีเมียร์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ผมก็ยังอยากจะลองไปนะส่วนใหญ่เห็นร้านนี้จะขายพวก city pop นะซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ไม่เคยไปสัมผัสนะแต่ขอพูดถึงนิดนึงนะครับก็ ยกเครดิตให้ไปเลยนะ <laughs> ไม่ไม่รับผลประโยชน์อะไรนะก็ช่วยๆกันไปนะครับอ่าอีกร้านหนึ่ง ร้านเดฟนะ อยู่ตรง วงเวียน หลักสี่ร้านนี้ผมเคยไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วนะไม่แน่ใจว่ายังเปิดขายอยู่หรือเปล่านะครับผมอยู่ในซอยอะไรสักอย่างนี่แหละแถวใกล้ๆใกล้ๆวงเวียนวัดพระศรีเลยเลยวงเวียนวัดพระศรีไปที่จะออกไปวิภาวดีนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยซอยหนึ่งนะ แล้วก็อยู่ในวงเวียนนั่นแหละครับหายากนิดนึงนะฮะถ้าจะไปก็โทรสอบถามเส้นทางของทางร้านได้ส่วนใหญ่ผมพูดผมไม่ค่อยพูดชื่อร้านผมจำชื่อร้านไม่ได้นะแต่จำสถานที่ ที่ร้านตั้งได้นะครับ เอ่อ อีกร้านหนึ่ง เอ่อหมดยังอ่ะ <laughs> ขอไล่นิดนึงขอรวบรวมรวบรวมอ่า memory ของผมหน่อยอ่า เออผมแทบไม่มี remember แล้วไม่มีความทรงจำอะไรแล้วนะ ก็น่าจะหมดแล้วมั้งครับ ร้านที่พูดมา อ่าร้านเจจูก็ปิดไปนานแล้วตั้งแต่เจจูแกจากไปนะครับผมก็เป็นร้านในตำนานอีกร้านหนึ่งนะครับที่อ่าเป็นพี่น้องผู้หญิงขายของเกี่ยวกับเพลงแล้วก็มีความรู้เรื่องกับดนตรีเมทัลแบบว่า เป็นสารานุกรมเคลื่อนที่ได้ คนหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจจูนะแกก็จากไปแล้วและร้านก็ไม่มีแล้วนะครับอ่าแต่ น้องสาวแกไปเปิดร้านเป็นโดเรโดเรมีหรือเปล่าโดเรมี่ที่สยามนะผมก็ไม่แน่ใจว่าร้านยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ และอีกร้านนึงก็ดีเจสยามนะครับนี่ก็อยู่ในนั้นแหละครับผม ก็ไปลองดูนะและที่พูดมาหลังๆนี้ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ไปแล้วแล้วบางทีบางร้านก็ไม่เคยไปด้วยนะครับก็ยังไม่ได้อัปเดตนะว่าร้านยังอยู่ดีไหมนะฮะ ก็ หลายๆร้านก็ผันตัวมาขายของออนไลน์ แบบเกือบจะเต็มตัวบางร้านก็เต็มตัวไปแล้วนะครับผมขายออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับเมื่อก่อนผมก็ขายออนไลน์นะรับ import แผ่นเพลงรับ import เสื้อผ้าอ่าแต่ ก็ ไม่มีลูกค้า <laughs> ลูกค้าไม่ไม่มีใครไว้ใจนะหน้าตาไม่น่าไว้ใจก็เลยไม่มีมีคนสั่งนะแต่ไม่ได้สั่งบ่อยขนาดนั้นขนาดที่จะทำให้เลี้ยงเลี้ยงชีพผมได้ผมก็เลยเลิกเลิก import เข้ามานะครับ ก็จบไปนะก็ ถือว่าผมก็เคยมีร้านด้วยนะ <laughs> เป็นร้านออนไลน์นะครับผม ตอนนี้ก็มีคนในวงการดนตรีก็รับ import กันหลายท่านแล้วก็ก็ ไม่ขอไปสู้ไม่ขอไปแย่งลูกค้าดีกว่าก็กลายเป็นลูกค้าแทนเลยแล้วกันนะครับ โห จะนึกร้าน นึกนานเลยนะจะพูดถึงร้านซีดีร้านแผ่นเสียงพวกเนี้ย ก็ตัดจบไปเลยดีกว่าผมนึกได้แค่นี้นะจริงๆมันน่าจะมีอีกเยอะเลยนะครับผมเคยทำ list ไว้นะว่ามีร้านไหนร้านไหนบ้างที่ยังอยู่ร้านไหนที่หายไปแล้วนะโอ้ต้องไปเปิด list นะก็เปิดไม่ได้เพราะว่า list มันอยู่ในเครื่องที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับผมอ่า โอเคก็ คลิปนี้ อี พี สองนี้ก็พูดถึงแผ่นเสียงนะนิดหน่อยนะก็แล้วก็ไปเท้าความเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับร้านขายเพลงนะที่ยังอยู่แล้วก็ยังไม่อยู่นะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยครับ อี พี สาม ว่าจะพูดถึงอะไรแล้วก็อ่าอยู่หยิบยกแผ่นไหนมาแนะนำก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการจับฉาย <laughs> จับฉายจับจ่ายใช้สอยในการฟังเพลงไม่ว่าจะดาวน์โหลดสตรีมมิ่งต่างๆหรือหรือซื้อแผ่นซื้อเทป หรือซื้อเสื้อมาใส่นะก็ ทำให้ถูกที่ถูกทางถูกลิขสิทธิ์กันนะครับผมก็ คนซื้อมีภาระจริงนะ มีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่านู่นค่านี่ค่าโรงเรียนลูกค่าเทอมลูกอะไรต่างๆศิลปินเขาก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ก็ใจไข่ใจเขาโอ้ใจเขาใจเรานะใจไข่ใจไข่เพื่ออะไร <laughs> ก็ใจเขาใจเรานะสำหรับ เรา support ศิลปินแล้วก็บางทีศิลปินก็ มีโอกาส support แฟนเพลงด้วยนะก็ เจ้าๆกันไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องรายการแผ่นไหนดีด้วยนะครับสำหรับ อี พี สองนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะกราบลาไปเพียงเท่านี้นะสำหรับ Paradox Music Planet นะครับพบกัน อี พี หน้ากับวงไหนแผ่นไหนฝากติดตามด้วยแล้วจะคุยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ